สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวย วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเด่นเลขเด็ดมาเลสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรจะเป็น 4 สูตร สูตรแรกจะเป็นหลักพันรางวัลที่ 2 บวกหลักพันรางวัลที่ 1 หลัก 10 รางวัลที่ 2 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 1 หลักร้อยรางวัลที่ 1 บวกหลักร้อยรางวัลที่ 2 และหลักพันรางวัลที่ 3 บวกหลักร้อยรางวัลที่ 3 ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนนี่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะนำผล 3 รางวัลใหญ่ของงวดก่อนหน้ามาทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังก็จะได้เป็น 56คูณ62 เท่ากับ 3472 ค่ะ 52คูณ23 เท่ากับ 1196 และ 72คูณ33 เท่ากับ 2376 ค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น 4 9 1 3 7 2 และ 6 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรจะได้เป็น 1บวก3เท่ากับ 4 7บวก2เท่ากับ 9 4บวก1เท่ากับ 5 และ2บวก3เท่ากับ 5 ค่ะ เลขเด็ดคู่ชุดที่ได้จะได้เป็น 3 4 7 2 1 1 9 6 2 3 7 6 4 9 9 1 4 9 5 5 2 6 2 1 และ 3174 ค่ะ ในส่วนนี้มีตัวเลขรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆถึง 3 รางวัลใหญ่ๆด้วยกันค่ะ นั่นคือ 4991 4955 และ 2621 ค่ะ ตัวเลขที่เข้านะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้ก่อนออกเลขเด็ดมาเลในงวดที่ 29 เมษายน 2566 ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 49คูณ91 ค่ะ เท่ากับ 4459 49คูณ55 เท่ากับ 2695 และ 26คูณ21 เท่ากับ 546 หลักพันไม่มีใส่เลข0ค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น 6 4 2 5 0 และ 9 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรจะได้เป็น2บวก4เท่ากับ 6 5บวก9เท่ากับ14ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข4ค่ะ4บวก6เท่ากับ10ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข0และ0บวก5เท่ากับ5ค่ะ แนวทางเลขเด็ดมาเลนะคะที่เราจะให้ไปในงวดที่29เมษายน2566ก็จะได้เป็น4459 2695 0546 6425 2509 6405และ6966ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นค่ะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้นะคะใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย